การบูรณะปฏิสังขรณ์พระอาราม เป็นธรรมเนียมการบำรุงพระพุทธศาสนาของไทย
นี่ต้องอนุญาตอย่างเงี้ย
ดังเช่น การปฏิสังขรณ์พระมงคลบพิตร พระพุทธรูปสำคัญแห่งกรุงศรีอยุธยา รัชกาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ชะลอจากฝั่งตะวันออกมาอยู่ทางฝั่งตะวันตกของพระราชวัง พร้อมสร้างพระมณฑปถวาย ณ ตำแหน่งวัดมงคลบพิตร พระนครศรีอยุธยาปัจจุบัน คราวสงครามเสียกรุงศรีอยุธยา พระมงคลบพิตรถูกพม่าเผาลอกทองจนเสียหายและร้างลง จนได้รับการปฏิสังขรณ์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และปิดทองทั้งองค์เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยพระดำริสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และพระราชทรัพย์พระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า กรุงศรี ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย พระพุทธรูปที่อยู่ในพระอริยบทนอน มักเรียกว่าพระพุทธรูปปางไสยาสน์ ดังเช่น พระนอนสมัยกรุงศรีอยุธยา วัดขุนอินทประมูล จังหวัดอ่างทอง มีตำนานเล่าถึงขุนอิน ชาวจีนผู้ทำหน้าที่นายอากร ถูกจับข้อหายักยอกเงินมาสร้างพระนอนองค์นี้ ชื่อวัดจึงตั้งตามชื่อขุนอินผู้สร้าง พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทนอนตะแคงขวา และพระเนตร พระเศียรหนุนพระเขนย พระหัตถ์ซ้ายวางทาบบนพระกาย พระหัตถ์ขวาวางหงายข้างพระเขนย พระบาทสองข้างตั้งซ้อนกัน พระพุทธรูปปางไสยาสน์โบราณ มักสื่อสารพุทธประวัติตอนปรินิพพาน โดยทรงบรรทมสีหไสยาสน์บนอาสนะบริเวณป่ารัน เมืองกุสินารา ทรงแสดงธรรมแก่สุภัททปริพาชก แสดงปัจฉิมโอวาทแก่พระอานนท์และพระสาวก แล้วเสด็จดับขันธปรินิพพานในคืนวิสาขบูรณมี กรุงศรี ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย คนไทยมักเรียกพระพุทธรูปโบราณที่มีขนาดใหญ่อย่างง่ายๆว่าหลวงพ่อใหญ่ หรือหลวงพ่อโต เช่นพระโต พระพุทธรูปปั้นปูนในพระวิหารหลวง วัดพนัญเชิงวรวิหาร พระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา โดยเฉพาะชาวจีนได้ขนานนามว่าซัมปอกง หมายถึงผู้คุ้มครองการเดินทางในทะเล อาจด้วยเหตุที่วัดพนัญเชิง หรือวัดพระนางเชิง มีตำนานเรื่องพระนางสร้อยดอกหมาก พระธิดาบุญธรรมพระเจ้ากรุงจีน ผู้ทรงน้อยพระทัยพระเจ้าสายน้ำผึ้ง กษัตริย์แห่งอยุธยา กลั้นลมหายใจสิ้นพระชนม์บนเรือริมแม่น้ำ และได้รับการถวายพระเพลิงในบริเวณที่สร้างวัดนี้ ครั้งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บูรณปฏิสังขรณ์วัด ได้ทรงพระราชทานนามวัดตามความหมายชื่อจีนว่า พระพุทธไตรรัตนายก กรุงศรี ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงข้างพระบรมมหาราชวัง พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดูแลรักษา บูรณปฏิสังขรณ์ต่อเนื่องมามิได้ขาด รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างพระพุทธรูปถวายเป็นพุทธบูชา ไว้ในวัดต่างๆ ยังขาดแต่ปางไสยาสน์ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างพระพุทธไสยาสน์ไว้ในคราวปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นพระนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร ด้วยขนาดองค์พระยาวหนึ่งเส้นสามวา หรือ สี่สิบหก เมตร มีความงามเป็นเอกทางด้านพุทธศิลป์และประณีตศิลป์ ดังเช่น งานประดับมุกลวดลายมงคลร้อยแปดบนฝ่าพระบาททั้งซ้ายและขวา กรุงศรี ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย พระประธานภายในพระอุโบสถ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร มีความงดงาม เป็นต้นแบบแห่งศิลปกรรมสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ด้วยเป็นผลงานฝีพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โดยทรงปั้นหุ่นพระพักตร์และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หล่อพัดยศเป็นพัดแฉกถวาย ตามคตินิยมในพุทธประวัติ ตอนพระเจ้าประเสนทิโกศล สร้างพัดงาช้างถวายพระพุทธองค์ เพื่อทรงถือในการแสดงพระธรรมเทศนา ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากพระบรมมหาราชวังมาบรรจุไว้ที่พระเกศ สมัยรัชกาลที่สี่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บรรจุพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยไว้ในพระพุทธอาสน์โดยตกแต่งผ้าทิพย์เป็นตราครุฑพร้อมถวายพระนามพระพุทธรูปว่าพระพุทธทันมิสลาสโลกธาตุดิลก